สวัสดีครับ พบกับผมวีบ Channel ครับวันนี้จะมาทำคลิป เกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ PCX เป็น อี พี แรกนะครับ ใครอยากให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับ PCX ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วฝากติดตามด้วยนะครับ ครับมีคนสอบถามมาว่า PCX ใส่ขอบ สิบเจ็ด วิ่งดีกว่าขอบ สิบสี่ ขึ้นไหม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาวิ่งให้ดู แล้วผมจะบอกว่าดีหรือไม่ดี หรือเหมือนเดิม ไปชมได้เลยครับครับ หลังจากที่ลองวิ่งแล้ว ล้อขอบ สิบเจ็ด ที่ผมเปลี่ยนมาใหม่ สังเกตว่า วิ่ง พอๆเท่าเดิมนะครับ วิ่งไม่เร็วกว่าเดิมเท่าไหร่ แต่จะขึ้นไวกว่านิดนึง เพราะว่าล้อค่อนข้างเบา
Okay.
แต่ความเร็วอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า เพราะผมวิ่งอยู่ประมาณ สองร้อยเมตร เนื่องจากติดไฟแดง เพราะตอนใส่ล้อขอบ สิบสี่ ก็วิ่งได้ประมาณนี้นะครับ เพราะว่ารถมันเดิมๆ เดี๋ยวจะลอง ไล่เม็ด ไล่ชามดู ว่า จะวิ่งเพิ่มมาอีกเท่าไหร่นะครับ เพราะท่อก็ยังเดิมอยู่ ฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าใคร อยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง ฝากกด แชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ